16 17 18 19 20 21เอาไอ้สัส21อ่ะ
เซตละ20
เซตละ20แล้วมึงก็พักกี่เซตเนี่ย
พัก1 นาที
โอ้โห
แล้วก็เข้าไปต่ออีกเซตหนึ่ง
โอเค พักก่อนนะครับ นับเองเลยขี้เกียจนับแล้ว เฮ้ยโถ อะไรของมันวะเนี่ย ครับผมวันนี้อยู่ช่องนะผมคือเนี่ยเพื่อนผมเขากำลังทำแบบนี้อยู่ วันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับผม มาดูคลิปออกกำลังกายนะผม แถมโอ้โหดูมันออกนะผมมันก็ไปรอดไปเนี่ยอะไร ออกเยอะกว่านี้ออกดิ ไหว เอ้ย สู้ดิ
20แล้วเพื่อน
โอเคเพื่อน พอยัง พอยังพูดดิพูดพูด
อีกเซตหนึ่งเพื่อน
เหลืออีกกี่เซต
เซตละ2 นาทีอีกเซตหนึ่ง
โอเคเอา2 นาทีอะไร1 นาทีไอ้เหี้ย
โอเคกู
Let's go เอาดิเอาต่อเลยวิต่อวิต่อ โอ้ยหลังจากที่ไอ้จุนพักไป2 เซตนะครับ โอ้ไม่กระรอนเลย
ช่วยกูหน่อยก็ได้
เฮ้ยอะไร
ช่วยกูหน่อย
ช่วยกูหน่อยอะไร
ช่วยดันหน่อย
ช่วยดันหน่อยโอ้ยไอ้เวรนะอ๋อเหรอไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ดันอย่างนั้นไอ้เหี้ย
ไป โอ้ยเอ้ยไปเอ้ย ไปเลย อ๋อพอแล้วครับผมคุณรู้สึกไงครับ
เอาหนึ่ง ปวดแขนไม่ได้เล่นมา ประมาณเกือบ2 เดือน
แล้วไงครับ ไง
จะตายครับ
จะตายครับแล้วไงต่อครับ
ไม่ไหว
เริ่มไม่ไหวอะไรต่อครับ
หมดแรง
<laughs> หมดแรง เฮีย
หมดแรงแล้วไม่มีแรงแล้ว ไอ้เหี้ย พอแล้ว
อ๋อพอแล้วเหรอ